นี่ค่ะจะเป็นโปรแกรม Dual Yellow นะคะ เป็นนวัตกรรมเลเซอร์จากประเทศออสเตรเลียค่ะ สามารถรักษาได้ทางเม็ดสีที่เป็นเม็ดสีสีน้ำตาล สีแดงนะกระตุ้นคอลลาเจน แล้วก็ปรับหน้าขาวใสด้วยนะคะ
รู้สึกหน้าแบบใสขึ้นเลยค่ะ ดูแบบรอยดำรอยสิวแบบน้อยลง ไม่เจ็บเลยอันนี้แบบไม่รู้สึกอะไรเลยดีมากรู้สึกเหมือนแบบว่าทำทรีทเมนต์ธรรมดาเลยค่ะ